สวัสดีครับเดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิว majorette สามแพ็คเป็น street car ผมมีอะไรจะเล่าให้ฟังเอ้ยบอกให้ฟังก่อน ถ้าใครจะมาเสือกอผมผมก็ ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องมาเสือกอด้วย ผมจะใช้ชีวิตของผมเอง เสือกอมาอย่านอกเรื่องเลย เกะกันเลย นี่ผมซื้อมาสองร้อยห้าสิบบาทหน้านี้ของเก่าและซื้อตั้งนานแล้ว นี่ใบอะไรไม่รู้ช่างมาก่อน นี่ก็จะเป็นเฟียตแพนด้า ผลิตเดือนเก้าปีสองพันสิบสาม อันนี้เป็นล้อดาว รายละเอียดแล้วสมัยก่อนก็ไม่มีอะไรมาก นี่ผลิตวันที่สิบสามเดือน มกรา ปีสองพันสิบสี่ กี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้ นี่ก็เป็นซีตอง ซี หนึ่ง ผลิตเดือนสอง สองพันสิบสาม ก็คือเดือนกุมภา มาดูไอ้ใบนี่กันเลยดีกว่า เฮ้ย โตโยต้าเล็กซัส อะไรวะเนี่ย ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย มี